สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีในการหาสินค้าขายได้ใน eBay นะครับผมอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกเออเราก็เข้าไปใน eBay ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปสินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วก็มา Shipping and Payment เสร็จแล้วก็คลิกเลือกให้มันเป็น United States นะครับผมแล้วก็ ใส่รหัสไปรษณีย์อะไรไปก็ได้ครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คลิก get rate ใช่ไหมอ่าคือการปลอมตัวใช่ไหมครับ การปลอมตัวให้เป็นคนสหรัฐอเมริกาเสร็จแล้วเราก็จะมาที่ Advanced ใช่ไหมครับนะครับผมอ่าอันนี้ผมอ่า ก๊อปคำมาแล้วเนาะเพื่อนๆก็เลือกเอาคำอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ระบุว่าเป็นสินค้าไม่ใช่ ครีมเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ คือคือเลือกเป็นอวัยวะหรือว่าเป็น อากัปกิริยาของเราก็ได้นะครับอ่า นะครับ เสร็จอ่ะอุ้ย ยังไงเอ่ยอ๊บ อ่ะผมใช้คำว่า booster นะครับผม อ่ะเสร็จแล้วก็วางลงไป เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ located in นะครับผม แล้วก็ Thailand เนาะอ่า Thailand นะครับผมอ่ะเสร็จปุ๊บ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ ใครถนัด อะไรหมวดไหนก็คลิกเข้าไปหมวดนั้นเลย นะครับผมก็คลิกเข้าไปสมมติผมถนัด Health and Beauty เนี่ยมันจะมีหลายหมวดหมวดเลยเนาะก็คลิกคลิกคลิกเข้ามา ตามลงมาตามอันนี้เลยก็ได้นะครับผมถ้าเกิดใคร อาแต่ผมถนัด Health and Beauty ใช่ไหม ก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยเออเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะครับ ปกติเนี่ยเราจะคลิกเข้าไปในนี้ได้เสร็จแล้วก็อ่ะ คลิกเข้าไปอีกได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อก๊อปนะครับผมก๊อป อ่าแล้วก็เข้าไปใน อันนี้ครับอ่า ทีนี้คลิกเข้าไปเนี่ยตอนเอ่อมันจะเป็นมันจะเป็นอ่าตรง ตรงเนี้ยบรรทัดที่สามเนี่ยช่องที่สามเนี่ยปกติมันจะเป็นแบบ เอ่อ category ที่เราก๊อป เอามาครับที่มันเป็นสีดำอะนะที่มันสีเอ่อขึ้นสีดำแล้วเราก๊อปมาแล้วเราก็จะ วาง ตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่ไหมครับวางเอ่อเพื่อให้มันเหมือนกันถูกไหมแล้วมันแล้วเราก็จะกด search ไอสินค้าที่ซ่อนอยู่มันก็จะโผล่ขึ้นมา ทีนี้รู้สึกว่า eBay เขาจะบล็อกแล้วครับเขาจะบล็อกแล้วเราทำอย่างนั้นไม่ได้ละอ่ะ เราก็ มาไม่เป็นไรนะครับผมเอาใหม่ ทีนี้เราก็เอาใหม่ นะครับ นะครับผมเราก็ทำแบบนี้นะครับผมคือใช้ category ใหญ่เลยอะครับใช้ category ใหญ่เลย นะครับก็คือทำเหมือนเดิมเสร็จ เอาคำที่เราจะค้นหาไปวางเสร็จแล้วก็มา located in แล้วก็ Thailand แล้วก็กด search เนาะ ใช้ category ใหญ่เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ Health and Beauty สมมติว่าผมหา Health and Beauty เนาะ เนี่ยครับเราก็ก๊อปไปเลยครับก๊อปไปเลย นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ จำนวนสินค้ามาเป็นสองร้อยสามสิบสี่อ่ะ นะครับผมเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็วาง นะครับโอเค วาง Health and Beauty แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็เลือกเลยครับ cat ใหญ่ครับเนี่ยฮะ Health and Beauty เนาะ ปึ๊บ อืม แล้วก็กด search ไปเลย นะครับอ่าสินค้ามันก็จะขึ้นเป็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าสินค้าที่ซ่อนอยู่ นะครับผมอ่ามันก็จะเป็น อย่างนี้ในลักษณะนี้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าผม นะครับมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ได้รับทราบอีกนะครับผม นะครับถ้าเกิดว่าผม เจอเทคนิคในการหาค้นหาแคทย่อยลงมาลงมาอย่างเงี้ยผมก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ